ราศีเกิดปีมะแม แพะ ผู้ที่เกิดปีมะแมตามนักษัตรจีน มักเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน สุภาพ ใจดี มีเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และรักความสงบ เป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายหรือการขัดแย้ง มักเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายใจ มีบรรยากาศอบอุ่น ปีมะแมถือเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความงดงาม และความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนปีนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร โดยพื้นนิสัย คนเกิดปีมะแมเป็นคนมีศิลปะในตัว ช่างคิด ช่างฝัน มีจินตนาการสูง และมีรสนิยมดี ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ ดนตรี การออกแบบหรือการแต่งกาย มักมีสไตล์เป็นของตนเอง รู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตนเอง และชอบสิ่งสวยงามรอบตัว เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากกว่าวัตถุ จึงมักมองโลกในมุมที่ละเอียดอ่อน และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดี ในด้านอารมณ์ คนปีมะแมเป็นคนใจอ่อน ขี้เกรงใจ ไม่ชอบทำให้ใครไม่สบายใจ บางครั้งอาจยอมคนอื่นมากเกินไปจนลืมความต้องการของตนเอง มีนิสัยคิดมาก คิดลึก และอ่อนไหวต่อคำพูดหรือการกระทำของคนรอบข้าง หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด จะรู้สึกเหนื่อยใจง่าย แต่ถ้าอยู่กับคนที่เข้าใจและให้กำลังใจ จะสามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่ ด้านการงาน คนเกิดปีมะแมเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความละเอียดอ่อนและความเข้าใจผู้อื่น เช่นงานศิลปะ งานออกแบบ งานดนตรี งานเขียน งานบริการ งานดูแลผู้คน งานครู ที่ปรึกษา หรือสายจิตวิทยา เป็นคนทำงานจริงจัง มีความรับผิดชอบ แต่ไม่ชอบการแข่งขันที่รุนแรง หากต้องอยู่ในองค์กรที่กดดันสูง อาจรู้สึกท้อได้ง่าย อย่างไรก็ตาม หากได้ทำงานที่รัก จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และทำผลงานออกมาได้ดีเกินคาด ด้านการเงิน คนปีมะแมมักไม่ได้มุ่งหวังความร่ำรวยเป็นหลัก แต่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความสบายใจ รู้จักใช้เงินกับสิ่งที่ทำให้มีความสุข เช่น การดูแลบ้าน การท่องเที่ยวเชิงพักผ่อน หรือสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจ บางคนอาจใจดี ใช้เงินช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไป จึงควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ แยกเงินออมกับเงินใช้จ่ายให้ชัดเจน ด้านความรัก คนเกิดปีมะแมเป็นคนรักจริง รักเดี่ยว และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่ครอง ต้องการความอบอุ่น ความเข้าใจ และความมั่นคงทางใจ หากรักใครแล้วจะดูแลเอาใจใส่อย่างดี แต่ก็เป็นคนขี้น้อยใจ ต้องการคำพูดดีๆ และการแสดงออกทางความรู้สึกอย่างสม่ำเสมอ คู่ที่เหมาะสมควรเป็นคนที่ใจเย็น มีเหตุผล และสามารถเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ได้ โดยรวมแล้ว คนเกิดปีมะแมเป็นคนที่มีหัวใจงดงาม อ่อนโยน และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา หากเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตนเอง กล้าตัดสินใจ และลดความกังวลลง จะสามารถประสบความสำเร็จทั้งด้านการงาน การเงิน และความรักได้อย่างมั่นคง และมีความสุขในแบบที่ตนเองต้องการ
การงาน เหมาะกับงานที่ไม่กดดันมาก เช่น งานบริการ งานศิลป์ งานความงาม งานครู งานดูแลผู้คน หากได้ทำงานที่รักจะประสบความสำเร็จดี มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน หาเงินได้เรื่อยๆ ไม่ขาดมือ แต่ควรวางแผนการใช้จ่าย เพราะเป็นคนใจดี ชอบช่วยคนอื่น อาจทำให้เงินรั่วไหลได้
ด้วยความยินดีนะ ต่อไปนี้เป็นคำอธิบาย ราศีเกิดปีมะแม หรือแพะ แบบขยายความยาวประมาณ ใช้ได้ทั้งลงโพสต์ เพจ หรือทำสคริปต์เล่าเรื่อง ราศีเกิดปีมะแม แพะ ผู้ที่เกิดปีมะแมตามนักษัตรจีน เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน สุภาพ ใจดี มีเมตตาและรักความสงบอย่างแท้จริง เป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายหรือความขัดแย้ง มักเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายใจ มีความอบอุ่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ คนปีมะแมมักเป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะมีนิสัยเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แม้บางครั้งตนเองจะลำบากก็ตาม นิสัยเด่นอีกอย่างของคนเกิดปีมะแมคือ เป็นคนมีศิลปะในตัว ช่างคิด ช่างฝัน มีจินตนาการสูง และมีรสนิยมดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกาย การตกแต่ง หรือการใช้ชีวิต มักมีสไตล์เฉพาะตัว รู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะกับตนเอง คนปีมะแมจำนวนมาก มักมีความสามารถด้านงานศิลป์ งานสร้างสรรค์ ดนตรี งานเขียน งานออกแบบ หรืออาชีพที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนและอารมณ์ความรู้สึก ในด้านอารมณ์ คนปีมะแมเป็นคนอ่อนไหว รับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี จึงมักเป็นผู้ฟังที่ดี เข้าใจความทุกข์ของคนรอบข้าง และให้คำปลอบใจได้อย่างจริงใจ แต่ในขณะเดียวกัน ความอ่อนไหวนี้ก็อาจทำให้คนปีมะแมคิดมาก เก็บความรู้สึกไว้คนเดียว และกังวลกับเรื่องเล็กน้อยได้ง่าย หากไม่ได้รับกำลังใจหรือความเข้าใจ อาจรู้สึกท้อแท้หรือหมดพลังได้เร็ว ด้านการงาน คนปีมะแมเหมาะกับงานที่ไม่กดดันมากเกินไป และมีบรรยากาศที่เป็นมิตร จะทำงานได้ดีเมื่อรู้สึกปลอดภัยและได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ไม่ชอบการแข่งขันที่รุนแรง หรือการเอาเปรียบกัน งานที่เหมาะเช่น งานศิลปะ งานบริการ งานดูแลผู้อื่น งานด้านความงาม งานสื่อสาร งานจิตวิทยา หรืออาชีพอิสระที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หากเจอสภาพแวดล้อมที่ดี คนปีมะแมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และสร้างผลงานที่มีคุณค่าได้มาก
ด้านการเงิน คนปีมะแมมักใช้เงินไปกับความสุข ความสบาย และการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยมากนัก แต่ก็ไม่ถนัดในการเก็บเงินระยะยาวนัก เพราะใจอ่อน เห็นใครเดือดร้อนก็มักช่วยก่อนเสมอ หากวางแผนการเงินให้รอบคอบ มีวินัยในการออม จะทำให้ชีวิตมั่นคงและไม่เครียดในระยะยาว ด้านความรัก คนเกิดปีมะแมเป็นคนรักจริง รักเดี่ยว ซื่อสัตย์ และทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ ต้องการความอบอุ่น ความเข้าใจและความมั่นคงทางใจ ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่เร่งรีบหรือรุนแรง หากได้รับความรักที่อ่อนโยนและจริงใจ จะเป็นคู่รักที่ดูแลเอาใจใส่คนรักอย่างดี แต่หากถูกละเลยหรือทำร้ายจิตใจบ่อยๆ จะเสียความมั่นใจและถอยห่างอย่างเงียบๆ โดยรวมแล้ว คนเกิดปีมะแมเป็นคนที่มีหัวใจงดงาม อ่อนโยน มีคุณค่าในแบบของตนเอง หากเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น กล้าแสดงความคิด และไม่กังวลกับสายตาคนอื่นจนเกินไป จะสามารถใช้ศักยภาพที่มีอยู่สร้างชีวิตที่สงบ สุข และมั่นคงได้อย่างแท้จริง